กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ริงก็ผมก็จะมารีวิว battle pass season สุดท้ายของปีนี้ผมกับ battle pass season 11 ในธีมของคริสต์มาส กับอีเวนต์หลักครับผม Siren Song เอาล่ะเราก็มาดูดีกว่าผมว่าสำหรับของรางวัลใน battle pass ในซีซั่นนี้เนี่ยตัว skin ปืนและก็ตัวละครต่างๆเนี่ยจะน่าสนใจน่าสวยน่าเก็บมากขนาดไหนเราก็มาดูกันเลย อ่าโดยสำหรับราคาของซีซั่นนี้ผมก็มีเหมือนเดิมก็คือแบบปกติ สี่ร้อยสี่สิบ กับแบบพิเศษ เก้าร้อยหกสิบ อ่าถ้าเกิดพี่ลิงแนะนำก็ผมก็แนะนำว่าซื้อแบบพิเศษดีกว่าเพิ่มอีกนิดนึงก็ผมได้ของรางวัลพิเศษที่เป็นของ limited เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก ห้า ชิ้นด้วยกันนะผมแล้วก็ซึ่งปีนี้ก็จะเป็นลายที่เกี่ยวข้องกับกึ่งกึ่งคริสต์มาสเลยนะอ่าเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรพลาดเลยสำหรับคนที่เป็นสายสะสมลายพิเศษนะ มาไม่รอช้าผมจัดมาเลยอ่ะเก้าร้อยหกสิบ ซี พี ผมนี่ก็แน่นอนว่าสำหรับทีมซีซั่นนี้เนี่ยก็จะเป็นทีมที่เป็นเกี่ยวกับคริสต์มาสอยู่แล้วตัวละครใน battle pass เนี่ยก็ทุกปีผมเขาก็จะมีตัวซันต้ามาหนึ่งตัวซึ่งถ้าเป็นปกติมันจะอยู่ใน lucky draw ใช่ไหมแต่ปีนี้เนี่ยอยู่ใน battle pass ให้เลยผมถือว่าเท่เลยครับผมสำหรับซันต้าของปีนี้นะแบบใส่แว่นดำแบบเฟี้ยวๆ skin อื่นนะผมอ่ะก็จะมีปืนอย่าง เอ็ม สี่ แบบลายสวยๆอ่า calling card นะผมระดับ Legendary อ่าแล้วก็อวตารโปรไฟล์ของตัวซันต้า อีกหนึ่ง skin ปืนนะผมกับปืน อาร์ พี ดี น้ำแข็ง ตัวละครอีกตัวหนึ่งครับผมอ่าโรแรนในสไตล์ที่แบบเป็นอ่าตกแต่งนิดนึงนะเป็นกึ่งๆแบบอืมซุ่มเงียบนิดนึงใครเกิดว่าใครที่ชอบเป็นสายซุ่มน่าจะชอบผมเพราะว่าโทนชุดมันเป็นแบบสีดำๆนะเวลาไปเล่นในโซน dark ๆเนี่ยมันจะแอบได้ดีนิดนึง อ่าและที่เหลืออันนี้ก็จะเป็นของพิเศษแบบพรีเมียมนะ โดยในส่วนของรถอื่นๆที่ปลดตามเวลผมที่เลเวลสิบสี่อ่าจะปลดล็อกอุปกรณ์ชิ้นใหม่ผมซึ่งก็จะเป็นทั้งในโหมดของ เอ็ม พี แล้วก็โหมด บี อาร์ เลยถ้าเกิดว่าเป็นในโหมด เอ็ม พี ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมครับผม Operator Skill แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในโหมด บี อาร์ เนี่ยก็จะเป็นตัวคลาสใหม่เลย สิบห้าผมตัวตุ้งติ้งซันต้าอ่าแล้วก็เหมือนเดิมครับผม ซี พี แจกให้ สี่ร้อยสี่สิบ เท่าเดิมสำหรับคนที่เก็บเลเวลครบสามารถวนไปเปิดในซีซั่นหน้าได้ เลเวลสิบเก้าครับผม emote ท่าใหม่ล่าสุดแบบโฮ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 อันนี้คือแบบว่าโคตรเฟี้ยว เลเวลยี่สิบครับ skin ของปืนลูกซอง บี วาย สิบห้า แบบเท่ๆ ยี่สิบเอ็ดครับผมกับปืนใหม่ประจำซีซั่นนี้กับปืนสาย เอ อาร์ groza ก็เหมือนเดิมใครอยากรู้ความสามารถของตัวปืนก็รอคลิปหน้าได้เลยเดี๋ยวพี่ลิงก็จะรีวิววิธีการปรับแต่งแบบคร่าวๆกับแนวทางการเล่นนั่นเองเนาะ ยี่สิบห้า ผมโปรไฟล์กรอบรูป ยี่สิบเก้า อ่ะตัวละครนะผมผู้ช่วยสันตาผมซึ่งถ้าเป็นปกติก็น่าจะเป็นสไตล์แบบแต่งเป็นเอลเอลหน่อยนะเออแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเอลที่แบบฉูดฉาดนิดนึงนะพร้อมกับใส่ขาเทียมด้วยผมขาหายไปข้างหนึ่งไง ยาวมาทีนึงครับผมที่เลเวลสามสิบเก้ากับ skin battle pass อีกอันหนึ่งครับผมกับปืน พี พี สิบเก้า ไบซัน เบิ้ลต่อมา สี่สิบเจ็ดครับผมอ่ากับกระเป๋าซันต้าแล้วก็จบท้ายด้วย สี่สิบเก้า ผมกับ skin battle pass ครับผมของปืนใหม่ groza ที่เป็นมารูปแบบของ Epic กับตัวละครนะผมโซฟซึ่งไม่เข้าถึงกับทีมอะไรกับเขาเลยนะ <laughs> อยู่ๆก็หลุดมาทีมนี้ผมเขาเป็นทีมแฟนตาซีซันต้ากันไม่ใช่เหรอ ในส่วนสำหรับขั้นอัปเกรดกราฟอสของซีซั่นนี้ผมก็จะมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวผมนี้ แล้วก็จะมี skin ปืน ไคโร หนึ่ง ซี หนึ่ง อ่ะ skin ที่เกี่ยวข้องกับตัวคริสต์มาสนะ แล้วก็สุดท้ายผมก็เป็นกระเป๋าคริสต์มาส ก็เหมือนเดิมครับผมสำหรับคนที่ปลดล็อกตัว battle pass ไปแล้ว ราคามันก็จะหักออก สี่ร้อยสี่สิบครับผมเหลือประมาณ หกร้อย กว่า ซี พี เท่านั้นนะ ก็สามารถรับ ซี พี คืนได้ผมในช่องจดหมายเหมือนเดิม นี่บอกเลยว่า skin ปืนไคโรนี่เฟี้ยวจัด โดยสำหรับปีนี้ผมก็จะมีโบนัสพิเศษด้วยอ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อ battle pass แบบต่อเนื่องกันสามซีซั่นซึ่งก็จะนับในส่วนของตัวกาวฟอร์สด้วยผมเพื่อนๆก็จะได้ในส่วนของตัว Calling Card นะผม Limited Edition นะผมสำหรับคนที่เป็นสายแฟนพันธุ์แท้อ่าก็ต้องปลดล็อกให้ถึงสามอันก่อนนะถึงจะสามารถได้รับแบบฟรีๆนะสำหรับ Calling Card Legend ตัวนี้ อัปเดตในส่วนของเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมครับผมอย่างแรกเลยที่ไม่ควรพลาดเลยกับอีเวนต์นะผม ซี พี คูณสอง ตอนนี้ก็มาแล้วผมให้เพื่อนๆได้กดการใช้ที่ดองเงินนะผมไว้กดตอนกิจกรรมมาตอนนี้ก็มาแล้วนะได้เวลาแล้วผมทุกราคาอ่าสามารถกดได้อย่างละหนึ่งครั้งก็คือกดไปเนี่ยยังไงก็คุ้มแน่นอนผมสำหรับคนที่ดองเงินไม่ว่าจะเป็นดองเอาไว้เปิดในตอนนี้เลยก็ได้เพราะว่ามีของแดงมาสองอย่างทั้งตัวละครแล้วก็ปืนแดงหรือจะเก็บไว้ดองในซีซั่นถัดไปก็ได้ผมยังไงก็คุ้มแน่นอนนะสำหรับช่วงสิ้นปีโปรโมชั่นตัวนี้ที่เรียกได้ว่าหนึ่งปีเนี่ยจะมาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะผมสำหรับกิจกรรมเบิ้ล ซี พี แล้วก็ถัดมาผมกับการเข้าสู่ rank ซีซั่นใหม่อ่า rank ซีซั่นที่หกครับผมนี่เพราะฉะนั้นก็ได้เวลาแล้วผมเข้าสู่การเก็บไต่ rank ใหม่อ่าช่วงนี้ก็จะแบบครื้นเครงกันดีผมหาห้องง่ายหน่อย ถ้าเกิดว่าเป็นก่อนหน้านี้ก็จะหาห้องยากนิดนึงนะผมก็ใครเป็นสายปั่น rank ก็น่าจะชอบในช่วงนี้ผมตบไก่กัน <laughs> ก็ประมาณนี้ผมสำหรับคนที่อยากจะถึง Legend นะถ้าเกิดว่าใครรีบสายขยันเนี่ยก็น่าจะไม่เกินประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวผมก็น่าจะ Legend ได้แล้วนั่นเองเนะก็ของรางวัลนะผมก็จะเป็นธีมที่เกี่ยวกับคริสต์มาสนะบรรยากาศแบบน้ำแข็งน้ำแข็งครับผมหนาวหนาว skin ที่นั้นเป็นแบบสีฟ้าๆอ่ะเป็นหลักก็จะมีแจกให้ทั้งในโหมดของ เอ็ม พี แล้วก็โหมดของ บี อาร์ นั่นเอง และก็อีกหนึ่งกิจกรรม Legend ที่มาพร้อมกับการลง rank ผมก็คือใครที่สามารถเก็บผม Legend ครบตามที่กำหนดก็จะปลดล็อกไปเลยผมกับ skin ปืน Legend ฟรีปืน ดี อาร์ ขีด เอช ในซีรีส์คุโรฮานะ อ่าอันนี้ก็คือ skin Legend ที่แจกให้เลยผมสำหรับคนที่เก็บ rank ถึง Legend ครบกำหนดเท่านั้นนะก็อย่าลืมเข้าไปกดรับกันด้วยนะแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยมันเปิดให้รับได้หรือยังนะ อ่านอกจากใน rank ปกติแล้วผมในโหมดของทัวร์นาเมนต์อันนี้ก็รีเข้าสู่ช่วงของซีซั่นใหม่ผมทัวร์นาเมนต์ซีซั่นที่สิบก็เหมือนเดิมผมเปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่าประมาณเวลาเหมือนเดิม อ่าโดยสำหรับการอัปเดตตารางอีเวนต์กิจกรรมครับผมอ่ากิจกรรม login รายวันอ่าสำหรับคนที่เก็บ login ครบต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ วันนะผมก็รับเลยกับตัวละครอาซัวใน skin คริสต์มาสคริสต์มาสผมสีขาวอันนี้ถือว่า skin ฟรีใช้ได้นะสวยอยู่ผมสำหรับ skin ตัวนี้นะ นะและในส่วนของอีเวนต์หลักครับผมภารกิจประจำซีซั่นตอนนี้ก็เปิดแล้วภารกิจแรกครับผมเซอร์ไพรส์วันหยุดอ่าเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาทำกันได้รวมถึงภารกิจเสริมต่างๆอย่างเช่นภารกิจรับรางวัลอัปเดตตัวเกมครับผมก็รับพวกกล่องแล้วก็ calling card ไปเลยแบบฟรีๆ ภารกิจรับกล่องครับผมอันนี้ก็ยังคงมีต่อเนื่องแบบเคสฟรีๆที่แจกในช่วงนี้ อ่าโดยสำหรับของรางวัลในการแรกครับผมอ่าถ้าเป็นของ Epic ก็จะมีพวก calling card ครับผมอ่ากับ Global File กรอบรูปที่สวยมากอ่าแล้วก็อย่าลืมครับผมใครที่กำลังมองหาอาวุธ melee ชิ้นใหม่ตอนนี้มีให้แลกแล้วด้วยเหมือนกันในร้านค้าผมกับตัว Ballistic Knife หรือก็คือมีดบินนะผมอันนี้ก็สามารถแลกได้ในร้านค้าโดยใช้แต้มนะผมที่เป็นแต้มเหรียญเนี่ยประจำซีซั่นนี้เนี่ยสิบห้าแต้มในการแลกเปลี่ยน แล้วก็ทั้งฝั่งของ Epic อื่นที่น่าสนใจผมก็จะมี skin ของปืนเฟสนะผมลายหมีขั้วโลกอย่างนี้แบบสีฟ้าๆก็ถือว่าสวยดีนะ อีกอันหนึงก็ผมอ่ะกับตัวละครอันนี้สวยมากครับผมกับตัวละครซีโร่ผมชุดคริสต์มาสที่มาพร้อมกับอันนี้คือเพิ่งลุยผ่านพายุหิมะมาใช่ไหมเนี่ยคือหิมะนี่เกาะเต็มตัวเลยนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิว battle pass season สิบเอ็ดอ่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างครับผมเกี่ยวกับในซีซั่นนี้ตัวละครซันต้าเท่หรือเปล่า <laughs> ชอบไหมอ่ะของรางวัลต่างๆก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์บอกพี่ดิงกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และก่อนจากกันไปผมเมื่อเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ